สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาทานอาหารกันนะคะ แต่ว่าแบรนด์หรือว่าร้านที่เราชวนมาวันนี้ หลายท่านน่าจะคุ้นเคยว่าเขาทำอาหารญี่ปุ่น เก่งอาหารญี่ปุ่น แต่จริง ๆ แล้ว ZEN คอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปนั้นเขาเก่งในเรื่องของอาหารไทยด้วย เพราะตอนนี้เขามีแบรนด์ที่เป็นอาหารไทยรวมกับแบรนด์อาหารญี่ปุ่นด้วยทั้งหมด สิบ
Corporation Group ที่สุดของผู้นำธุรกิจอาหารในประเทศไทย
สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ ZEN คอร์ปอเรชั่น กรุ๊ป ก็คือเขาบอกว่าโมเดลจากนี้ไปที่เขาอยากจะได้ยอด หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายใน ห้า ปี เขาจะใช้กลยุทธ์ทั้งหมด สาม ปอนะคะ แล้วก็ สาม ปอนั้นจะเป็นการขยายลงไปสู่ในทุก segment ทุกพื้นที่ทุกกลุ่มเลยนะคะ ที่เป็นผู้บริโภค สาม ปอน่าสนใจอย่างไรนะคะ เราไปติดตามฟังจากผู้บริหารกันค่ะ เราจะทำยังไงคะในเมื่อเปิดใหม่มันก็ยากแล้ว กระตุ้นของเดิมของเดิมก็จะมีคู่แข่ง
ครับ
ซึ่งก็พร้อมกระตุ้นเหมือนกันทำไงคะกลยุทธ์เรา
ครับ เราเราปรับ format ของการขยายร้านใหม่นะ
ค่ะ
วันนี้อย่างในอย่างในกรุงเทพเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ขยายไปกับพวกศูนย์การค้าพวก modern trade วันนี้เราเราขยายนอกศูนย์เราไม่ได้ไปกับ modern trade เราไปเองนะ เราอยู่ในธุรกิจอาหารมา ยี่สิบแปด ปีนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรายกระดับของธุรกิจร้านอาหารมาเป็นธุรกิจ food service
อือฮึ
เราแบ่งธุรกิจออกมาเป็น สาม กลุ่ม เราขายตั้งแต่วัตถุดิบนะวันนี้เรามีวัตถุดิบที่เราใช้ในร้านอาหารเนี่ยเข้าไปขายในช่องทางของพวก discount store
อือฮึ
พวก modern trade แล้วนะแล้วก็เราก็ยังเป็นธุรกิจที่พัฒนาแบรนด์เรามาขายแฟรนไชส์นะสร้างอาชีพให้กับคนที่อยู่ในต่างจังหวัด ขยายไปต่างประเทศนะ
อือฮึ
แล้วแบรนด์ ZEN เองวันนี้เราก็จริงๆเรา มีแนวโน้มที่เราจะพัฒนาไปในรูปแบบของตัว ZEN Box วันนี้เริ่มขยายแล้วก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเรามีเฉพาะร้านอาหารญี่ปุ่นวันนี้เราก็ต้องเอาไอ้สิ่งที่เรามีจุดแข็งอยู่นะฮะเรื่องของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยยี่สิบแปด ปีของ ZEN วันนี้เราเราพยายามที่จะ พัฒนาแบรนด์ ต่อเนื่องนะฮะปัจจุบันนี้กลุ่ม
ค่ะ
ZEN เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแบรนด์ ZEN ที่เป็นแบรนด์อาหารญี่ปุ่นเหมือนที่คนเข้าใจกัน
ค่ะ
เรามีทั้งหมด สิบสอง แบรนด์คือ หก แบรนด์ไทย หก แบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะนโยบายของเราในการทำ business model เนี่ยที่จะแข่งขันทำให้เราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาถ้าจะพูดถึงในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารที่มันมีโอกาสค่อนข้างเยอะเนี่ยอะไรคือความแตกต่างของเราคะ
แน่นอนเราเราสร้างแบรนด์เองเราพัฒนาแบรนด์เองแตกต่างจากที่อื่นนะฮะ
อือฮึ
เรามีผู้บริหารที่วันนี้ เป็น founder ของแต่ละแบรนด์ มาเป็นผู้ถือหุ้นนะส่วนหนึ่งเขาเป็น entrepreneur mindset
อืม
มาทำเป็น chain restaurant นี่ผมว่าสุดยอดนะโมเดลนี้นะเพราะว่าเขาก็มีทุนมีโอกาสเยอะวันนี้เราก็เอาคนเหล่านี้มาบริหารด้วยแล้วก็ ไอ้ความแตกต่างเนี่ยคือพอเราพัฒนาแบรนด์เราเองเนี่ย เราก็ขาย
ค่ะ
ขายขยายแฟรนไชส์ซึ่งซึ่งผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้อจำกัดของ ZEN คือเราอยู่กับศูนย์การค้าเรามีเฉพาะแบรนด์ญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นการขยายถ้าวันนี้
ค่ะ
ZEN ไม่มีแบรนด์ไทยเลยมีเฉพาะแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นแบรนด์ ZEN น่ะ ZEN ไม่มาถึงวันนี้ฮะ
สิบสอง แบรนด์เนี่ยเราแบ่งแบรนด์เราแบ่งยังไงคะว่าแบรนด์ไหนที่จะเป็นแฟรนไชส์หรือแบรนด์ไหนที่เราจะทำเป็นสาขา
แบรนด์ญี่ปุ่นนี่เรานโยบายคือเราจะไม่ขยายสาขาในในลักษณะของแฟรนไชส์เพราะว่าเราต้องการรักษาเรื่องของมาตรฐานคุณภาพค่อนข้างยากนะ
ค่ะ
ก็จะขยายในในแบรนด์อากาศกับ On the Table ในต่างประเทศถ้าเป็นในประเทศเนี่ยของญี่ปุ่นเราจะลงทุนเองทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็นแบรนด์แบรนด์ไทยอย่างกลุ่มของที่ผม
อืม
บอกคือตำมั่วลาวยวนแจ่วฮ้อนเฝอพวกนี้เราก็จะมีแบรนด์จริงๆเรามีเดอตำมั่วนะเป็นแบรนด์ไทยพรีเมียมก็ตัวนี้ก็เป็นขยาย แฟรนไชส์ด้วย
สัดส่วนที่เป็นรายได้จากสาขากับรายได้จากแฟรนไชส์นี้เท่าไหร่คะตอนนี้
วันนี้ของแฟรนไชส์ยังมีไม่มากมีอยู่ประมาณราวๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยยังเป็นรายได้จากร้านที่เรา ลงทุนเองธุรกิจของ ZEN วันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ยังมาจากธุรกิจร้านอาหารอยู่
ทีนี้กลยุทธ์ของเราในการที่เราจะขยายยอดขายเนี่ยเราจะทำยังไงคะในเมื่อเปิดใหม่มันก็ยากแล้วกระตุ้นของเดิมของเดิมก็จะมีคู่แข่งซึ่งก็พร้อมกระตุ้นเหมือนกันทำไงคะกลยุทธ์เรา
ครับ ครับ เรา เราปรับ format ของการขยายร้านใหม่นะ
ค่ะ
วันนี้อย่างในอย่างในกรุงเทพเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ขยายไปกับพวกศูนย์การค้าพวก modern trade วันนี้เราเราขยายนอกศูนย์เราไม่ได้ไปกับ modern trade เราไปเองนะไปในพื้นที่ต่างๆที่มันมี traffic แล้วผมว่าธุรกิจอาหารวันนี้ต้องต้องเลือกพื้นที่แล้วก็ไม่ได้มองเป็นตลาดที่ว่าจะต้องครอบคลุมพื้นที่มหาศาลเหมือนเมื่อก่อนเราเราไปกิน area ถ้าผมยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับเป็น ปิ่นโตเล็กๆที่คอย
ค่ะ
service คนในรัศมีหนึ่งหรือสองกิโลเราเราตั้งโจทย์แบบนี้ก่อนโมเดลของการขยายร้านวันนี้ของ ZEN เนี่ย ผมใช้หลักสามปอเลยนะสามปอคือ ไปอาหารญี่ปุ่นไม่ได้ก็ไปอาหารไทย
อือฮึ
เรา มีทั้งหมดสิบสองแบรนด์เราเชื่อเหลือเกินว่าในทุกๆ tier ของการขยาย ทุกๆที่ที่มีทางเนี่ยสิบสองแบรนด์เนี่ยมันลงได้หมด
อือฮึ
สองขยายใหญ่ไม่ได้ก็ขยายเล็กๆนะก็คือไปในสถานีบริการน้ำมันบ้าง
อืมค่ะ อะฮะ
ไปใน เส้นทางรถไฟฟ้าต่างๆวันนี้เปิดโอกาสหมดรวมทั้ง
อืม
ในบริเวณที่เป็น office building หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลนะร้านอาหารไปถึงหมดแล้วซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยเจอสุดท้ายนี่คือถ้าไปแล้วเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการดูแล
ค่ะ
ดูแลไม่ทั่วถึงลงทุนสูงไปไกลๆก็ไปแบบแฟรนไชส์เอาคนเก่งในพื้นที่ที่เขาวันนี้เป็นธุรกิจของร้านสะดวกซื้อเป็นธุรกิจของร้านอื่นๆซึ่งคนเหล่านี้พร้อมจะรับแบรนด์ของ ZEN เข้าไปในพอร์ตอยู่แล้ว
คือถ้าดูจากอัตรากำไรสุทธิของเราเนี่ยเปรียบเทียบกับธุรกิจอาหารด้วยกันเองที่คล้ายๆเราเนี่ยเรายังอยู่ในระดับที่ไม่ค่อยสูงมากนักอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นโยบายของเราในการที่เราจะทำให้อัตรากำไรสุทธิเนี่ยมันขึ้นไปสูงกว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยเรามีนโยบายยังไงคะ
เราอยากเห็นเราอยากเห็นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนั้นคือคือเป้าหมายที่ต้องไปให้ได้นะฮะวันนี้เราเห็นถึง
ค่ะค่ะ
การปรับปรุงตัว net profit ตัว bottom line เนี่ยนะผมวางไว้ว่าแต่ละปีอยากจะเห็นการปรับตัวขึ้นมาอย่างน้อยๆนี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เป้าหมายเราคือต้องไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีคนทำได้
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ที่บอกว่าอยากเห็นนี่จะได้เห็นเมื่อไหร่คะ
ก็ผมว่าถ้าเราวิ่งอยากแบบนี้ได้นะผมว่าในระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด ปีเนี่ยเราอยากจะไปถึงนะ
ค่ะ โดยโดยการปรับรูปแบบอย่างที่บอกไปสามปอนั้น
ใช่ครับปรับรูปแบบปรับการลงทุนนะแล้วก็อาศัยคือระบบหลังบ้านเราจะต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ย business model ของทาง ZEN ในการที่จะสร้างการเติบโตในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ย เราวาง business model ไว้ยังไงคะสำหรับธุรกิจเรา
ก็จะมีกลุ่มร้านอาหารก็ยังขยายต่อนะเพราะเราเป็นตัว
ค่ะ
core business ธุรกิจแฟรนไชส์นี่ก็คงเอาแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ เปิดสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์มากขึ้นนะการขยายเราก็ปัจจุบันที่เราทำโมเดลเล็กๆนะ
อืม
การลงทุนก็ต่ำลงความสนใจก็มากขึ้นเพราะว่ามันลงทุนน้อยคืนทุนเร็ว สุดท้ายเราอยากไปธุรกิจ food service ในใน food service เนี่ยเรามี เราแบ่งเป็น สาม บี ยู นะเรามี retail วันนี้เราเข้าไปขายน้ำปลาร้าแจ่วบอง พวกเส้นหมี่ต่างๆเนี่ยนะที่เราขายในร้านตำมั่วเนี่ยไปขายในแมคโครเพื่อจะเจาะกลุ่มที่เป็นร้านค้าไปขายในโลตัสเพื่อจับกลุ่มที่เป็น
อืม อือฮึ ค่ะ
home use หรือเป็น mass วันนี้ catering เราก็ไปโฟกัสกลุ่มที่มีออฟฟิศมีสัมมนาก็ก็ทำมีทีมเข้ามาทำแล้วก็อีกทีมหนึ่งคือเนื่องจากเรามีคนที่มีความรู้ในเรื่องของการที่จะสร้างแบรนด์
ค่ะ
แล้วก็สามารถเปิดร้านได้ภายในหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยนะเราก็เอาทีมเหล่านี้มารับเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำสำหรับร้านอาหารที่อยากจะ เปิดหรือคนที่สนใจร้านอาหารที่จะเปิดในแบรนด์อื่นนะ
ค่ะ
เราก็สนใจที่จะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้เหมือนกัน
คุณผู้ชมคะนั่นเป็นกลยุทธ์การเติบโตของ ZEN คอร์ปอเรชั่น กรุ๊ปนะคะแต่กูรูของเราอาจารย์นิเวศและอาจารย์วิสิตนั้นจะมองโมเดลธุรกิจของ ZEN คอร์ปอเรชั่น กรุ๊ปอย่างไรแล้วก็ประเมินมูลค่าหุ้นในทิศทางอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันพักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้ามาช่วงที่สามช่วงนี้เราจะวิเคราะห์กันสำหรับ ZEN คอร์ปอเรชั่น กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะคะผู้ให้บริการร้านอาหารทั้งหลายนี่แหละค่ะแล้วก็ในเบรกนี้เราจะคุยกับดรนิเวศเหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เรียนถามคุณวิสิตแล้วกันนะคะสำหรับคุณวิสิตมอง ZEN ยังไงคะเพราะจริงๆแล้วอยู่นอกตลาดเนี่ย ZEN เนี่ยจะคุ้นเคยกับ
ครับ
ทางคุณผู้ชมมากเพราะว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแต่พอเข้าไปดูจริงๆเนี่ยเขามีหลายแบรนด์มากเลยนะคะถ้าจะวิเคราะห์
ใช่ครับ
ZEN เนี่ยเราจะวิเคราะห์อะไรบ้างคะสำหรับโมเดลธุรกิจของเขา
ครับ ถ้าวิเคราะห์ ZEN เนี่ยหนึ่งก็คือต้องวิเคราะห์อุตสาหกรรมอาหารนะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องการขยายตัวของประชาชนตามหัวเมืองต่างๆ
อือหือ
ต้องยอมรับว่าร้านอาหารประเภทเต็มรูปแบบเนี่ยมักอยู่ที่หัวเมืองต่างๆนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนเราเนี่ยเมื่อสิบปีแล้วเนี่ยอยู่ตาม หัวเมืองเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปัจจุบันอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ในอนาคตก็อาจจะถึงประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอกาส ZEN ก็น่าจะโตได้จากการที่แบบว่าคนเข้ามาอยู่ในหัวหัวเมืองมากขึ้น
ใช่ครับ เข้าเข้ามาอยู่ในกลางเมืองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ร้านอาหารเต็มรูปแบบนะครับที่เปิดตามห้างต่างๆเนี่ยมีโอกาสเติบโตขึ้นนะครับ
อือหือ
นั่นคือเรียกว่าแนวโน้มที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการที่ประชาชนที่อยู่ตามหัวเมืองอยู่ตรงกลางเมืองเพิ่มขึ้น
ภาพรวมอุตสาหกรรมมีโอกาสเติบโตเป็นเทรนด์ค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันที่หนึ่งนะคะ
อันที่สองนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัว การท่องเที่ยวนะครับต้องยอมรับว่าตัวการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตไปกับธุรกิจอาหารด้วย
ค่ะ
นะครับอันที่สามเนี่ยคือการเพิ่มขึ้นของการใช้จ่ายของภาคครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ในการทานอาหารนอกบ้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะทำให้ตัวเทรนด์ของแนวโน้มนะครับของเรื่องเกี่ยวกับ ธุรกิจของ ZEN เติบโตขึ้นนะครับถ้าดูจากการที่ว่าธุรกิจที่
ค่ะ อ่าฮะ
ZEN อยู่เนี่ยธุรกิจอาหารเต็มรูปแบบนี้นะครับเติบโตเนี่ยประมาณสัก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับและอนาคตเนี่ยมีโอกาสโต สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือค่ะ
นะครับ นะครับใน ห้า ปีข้างหน้านะครับส่วนที่ ZEN นะครับกำลังทำอยู่นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสั่งอาหาร ทางบ้านด้วยนะครับเรียกว่าเป็น Delivery Service นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผ่านมาเนี่ยนะครับก็โตมา สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โตค่อนข้างเยอะเลยเพียงแต่ว่าส่วนที่เป็น Delivery Service เนี่ยนะครับตัว ส่งอาหารทางบ้านเนี่ยตามไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับซึ่งตรง
อือหือ
ของ ZEN เนี่ยนะครับก็คือสามารถเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็อนาคตเขาจะเข้ามาในธุรกิจนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพที่คุณวิสิตวิเคราะห์ภาพใหญ่ให้เห็นนะคะว่าถ้าจะเข้าไปลงทุนใน
ครับ
ZEN หรือวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ ZEN เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยเอื้ออำนวยทั้งนั้นนะคะเรียนถามอาจารย์นิเวศนะคะอาจารย์นิเวศมองในทิศทางเดียวกันไหมคะว่าดูจากภาพใหญ่แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะส่งเสริมให้
ครับ
ธุรกิจของ ZEN แต่ก็คงจะเป็นธุรกิจในยี่ห้ออื่นๆด้วยนะคะที่อาจจะโตตามด้วยอาจารย์มองไงคะสำหรับ ZEN
อย่างของ ZEN เนี่ยผมดูนะสองยี่ห้อดังๆของเขาคือ ZEN กับ เอ เค เอ นะออกแนวญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปแข่งว่า เอ๊ะเขาแน่ขนาดไหน เราบอกว่ามีชื่อเอาทุกคนก็มีชื่อละติดป้ายก็มีชื่อละนะ แต่ต้องดูว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยใครคือผู้นำ
อืม
ใครคือเบอร์หนึ่งใครคือเบอร์สองเบอร์สาม
ค่ะ
คำถามเราต้องถามว่าตกลง ZEN เบอร์อะไร ใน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 สายตาในในความคิดผม
อาจารย์วัดจาก Market Share หรือวัดจาก พอพูดพอถามคนแล้วนึกถึงเลย
mind ก่อน คือ place place of mind
ใช่ไหมฮะ
place of mind ว่าเฮ้ยไปรีบไปกินอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นนึกถึงอะไรยี่ห้ออะไร
อ่าหรือว่าเราบอกตัวเองบอกครอบครัวบอกเอ้ยกินอาหารญี่ปุ่นวันนี้ ถามว่าจะไปกินร้านไหน
ค่ะ
อ่าแล้วก็นอกจากร้านไหนแล้วยังบอกว่าเอ้ยแถวนี้มันมีหรือเปล่าด้วยนะ
อืม
ใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าร้านไหนเป็นร้านเป็นหนึ่งแล้วก็มีสาขาอยู่ในที่ที่แบบค่อนข้างจะคนเยอะเช่น ห้างใหญ่ๆ
อืม
เขามีไอ้เนี่ยยี่ห้อเนี่ยญี่ปุ่นที่แบบว่าทุกคนต้องคิดถึงก่อน อ่า การคิดถึงเนี่ยนอกจากอร่อยนู่นนี่สะอาด บริการดีแล้วก็ต้องมีราคาถ้ากินมื้อหนึ่งเนี่ยแต่ต่อหัวเนี่ย สองร้อยเรากินไหว แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าไป ZEN บอกสองร้อยไม่อยู่อะ
อาจารย์แต่เขาก็มี Fighting Brand
มีแต่ว่าภาพก่อนภาพโดยทั่วๆไปเนี่ย
อ๋อภาพโดยรวมของแบรนด์เขาใช่ไหม
ว่า ถ้าเข้าร้านเนี่ย ถ้าจะกินได้อร่อยต้องสามร้อยสี่ร้อยต้องยอมรับว่ามันมีอย่างนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจอาหารที่จะกำไรดีมากๆเนี่ยคือธุรกิจอาหารที่มียี่ห้อเด่นมากๆแล้วขายเยอะๆมี economy of scale สูงมาก คือคุณกำไรดี
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบฝรั่งก็คุณต้องเป็นแมคโดนัลล์
อือหือ
เป็น เค เอฟ ซี แต่ถ้าคุณเป็นยี่ห้ออื่นเป็นไก่ยี่ห้ออื่นเนี่ย บางทีมันก็อร่อยอะไรแต่ว่าขายน้อย
อาจารย์เหมือนกำลังจะบอกใหญ่ก็ให้มันใหญ่ไปเลย กิน market share ใหญ่แล้วคนเวลานึกก็จะนึกถึงแต่แบรนด์นี้ถูกไหมคะ
คือของ กิ กิในใน sector นะใน sector อ่า ใน sector แล้วอย่างนั้นคุณจะกำไรดีอันนี้ของเขาเนี่ยผมดูตัวเลขเนี่ยเห็นชัดเลยว่า margin ต่ำมาก
ค่ะ อือฮึ อืม
margin สามสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับร้านอาหารแล้วมันน้อย
ปกติจะประมาณสิบกว่า
อ่าก็เป็นสิบอ่ะส่วนใหญ่จะสิบ ถ้าดีๆก็เกินอีกใช่ไหมถ้าเราดูตัวเลขในตลาดเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าบริษัทที่มียี่ห้อแบบโดดเด่นมากๆก็ขายเยอะมากๆเนี่ยกำไรดี
ใช่ อือฮึ ค่ะ
อ่าแล้วถ้าคุณมีแบรนด์กระจิบกระจอยเยอะแยะไปหมดเนี่ยไม่มีกำไร
อืมเอาละค่ะคุณวิสิตคะฟังดูเหมือนว่าการประเมินมูลค่าหุ้นนี่คือต้องดูทั้งในเรื่องของแบรนด์อย่างที่อาจารย์พูดถึง
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ที่คุณวิสิตพูดถึงช่องทางการขายด้วยที่บอกว่าเขาเริ่มมีการส่งตรงถึงบ้านเวลาโทรโทรศัพท์ผ่านขึ้นมาใช่ไหมคะโทรศัพท์สั่งซื้อคุณวิสิตประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยจะดูอะไรบ้างคะสำหรับตัว
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ZEN
การวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็คือดูกำไรขั้นต้นนะครับกำไรขั้นต้นของ ZEN คอร์ปอเรชั่นเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าไม่สูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับในส่วนที่เป็นเรียกว่ากำไรที่เกิดจากปฏิบัติการนะครับหรือเรียกว่าภาษาการเงินเรียกว่า
ค่ะ
operating margin นะครับ operating margin เนี่ยรวมเรื่องเรื่องเกี่ยวกับค่าเช่าการบริหารต่างๆเนี่ยอยู่มาสัก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่สูงนะครับ
อือหือ อืม
ตัวกำไรสุทธินะครับที่เป็น margin เนี่ยอยู่มาสัก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่สูงนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าตั้งแต่กำไรขั้นต้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่าอาจจะไม่สามารถที่จะ ขึ้นราคามากได้หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในการบริหารค่าเช่าต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
อือหือ
ทำให้ตัวกำไรที่เกิดจากปฏิบัติการของ ZEN เองเนี่ยอยู่มาสัก
ค่ะ
ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าบริษัทเนี่ยพยายามที่จะขยายไปแฟรนไชส์เพิ่มขึ้นนะครับก็คือจะมีค่าเรียกว่าค่าบริหารจัดการต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับนะครับแล้วก็กระจายเรื่องการบริหารการจัดการต่างๆเนี่ยไปให้กับแฟรนไชส์ต่างๆนะครับ
ค่ะ อือหือ
ฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยจะขึ้นอยู่กันจะจะวิเคราะห์อยู่ สามสี่ ประเด็นนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือจำนวนสาขาที่เขาเป็นเจ้าของเองจำนวนสาขาที่เป็นแฟรนไชส์นะครับแล้วก็เรื่องของ same store sales growth หมายถึงว่าในหนึ่งสาขาแต่ละปีจะโตเท่าไหร่
อือหือ
นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอันหนึ่งที่เป็นการ นักลงทุนสามารถใช้ในการประกอบการวิเคราะห์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูจากตัว ZEN เองเนี่ยรายได้คงสามารถโตปีหนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่สิ่งน่าสนใจคือเรื่องเกี่ยวกับ same same store sales growth นะว่าแต่หนึ่งสาขาเนี่ยนะครับจะเติบโตเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่เรียกว่า
ค่ะ
ตัวธุรกิจอาหารเนี่ยอาจจะมีการผันผวนเรื่องเกี่ยวกับรสนิยมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ
อือหือ
ฉะนั้นเนี่ยเป็นกระแสที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะครับ
เขามีสองอย่างคือสาขากับแฟรนไชส์
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแฟรนไชส์ก็คือที่เป็นแบรนด์อาหารไทยทั้งหลายถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าดูจากตัว พี อี ปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณ สามสิบสาม เท่านะครับ
อืม
ซึ่งก็คือว่า ก็หมายความว่านักลงทุนเนี่ยกำลังมองว่าตัว ZEN เนี่ยน่าจะเติบโตได้อย่างน้อยปีหนึ่ง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือ เนื่องจากว่าตัวธุรกิจอาหารเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเป็นเรียกว่าแฟชั่นนะครับ
คุณวิสิทธิ์เห็นจุดแข็งอะไรของ ZEN บ้างคะถ้าสมมุติว่าเขาจะโตต่อที่นักลงทุนให้ valuation เอาไว้ว่าถึง
ครับ
สามสิบ ว่าอาจจะโตถึงขนาด
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อะไรคือจุดแข็งของเขาคะ
จุดแข็งคือการมี portfolio นะครับที่เรียกว่า ค่อนข้างที่จะมีทั้งอาหารญี่ปุ่นนะครับและอาหารไทยนะครับนะครับบริษัทก็พยายามที่จะกระจายไปฐานธุรกิจอื่นนะครับสิ่งที่เป็นจุดแข็งคือเรื่องของจำนวนแฟรนไชส์ที่เพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่มีสองร้อยห้าสิบห้าสาขาเนี่ยบริษัทตั้งเป้าคือจะต้องมีสาขาทั้งหมดหกร้อยสาขาในอนาคตนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะเท่าที่ดูราคาปัจจุบันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลไหมคะ
ครับ ครับราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าสมเหตุผลนะครับ
อาจารย์นิเวศคะดูแล้ว ZEN มีจุดแข็งอะไรบ้างคะอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์บอกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าเอ
ครับ
ZEN นั้น positioning ยังไม่ค่อยชัดเจน
ก็ ใช่ใช่คงต้อง build up มากกว่านี้นะแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะข้อดีสักนิดนึงก็คือว่าตัวเขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ค่ะ
นะยังเป็นบริษัทเล็กนะยอดขาย สองพัน กว่าล้านนี่ถือว่าเล็ก แล้วก็ Market Cap ก็ สี่พัน กว่าล้านก็ไม่ได้เล็กมากแต่ว่าก็ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่
อือฮึ
ก็เอ่อก็ถ้าถ้ามีผู้บริหารมีความสามารถไป build up อย่างที่ผมว่าเนี่ยคืออย่าไป create เขาเรียกว่ายี่ห้อเต็มไปหมดนะ ผมเห็นมีเยอะเลยนะ เดี๋ยวก็เปิดบะหมี่พอบะหมี่มากันอะไรกันก็เปิดร้านบะหมี่เล็กๆเดี๋ยวก็เปิดนู่นเปิดนี่เนี่ยมัน
ค่ะ
คือพวกเนี้ยผมดูแล้วแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆที่เขาทำเนี่ย พวกนี้ไม่ค่อยได้กำไรหรอกกำไรน้อยเพราะว่า economy of scale มันไม่มีมันไม่มี
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะมีที่ที่ดูเหมือนกับว่าเริ่มรู้สึกขยายได้เร็วก็คือตำตำมั่วหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ ตำมั่วค่ะ
ตำมั่ว ที่ขยายเร็ว
ใช่ค่ะ
เพราะเข้าใจว่าปล่อยแฟรนไชส์ด้วยอะไรด้วยจะมาแต่ตัวนี้ก็เป็นธุรกิจที่ผมว่ามันเป็นยัง
อืม
มันโตยากเหมือนกันเพราะว่านี่คือธุรกิจที่ไปแข่งกับ ข้างทางแข่งกับร้านเล็กๆมันเป็นอาหารไทย
อือหือ ใช่ค่ะ
ซึ่งร้านอาหารไทยเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำยากมากเพราะ คนไทยรู้สึกว่าถ้าฉันจะไปกินภัตตาคารเนี่ยฉันต้องกินของที่มันหากินไม่ได้ทั้ง
อ๋อ
แถวบ้าน แถวร้านเล็กๆที่ตามตามซอยตามอะไร
อ่าสตรีทฟู้ด อืมตามถนนนะคะ
ตามซอยตามอะไรเนี่ยกินได้อยู่แล้วส้มตำนู่นนี่เราจะเห็นว่าร้านอาหารไทยที่
ใช่ค่ะ
success จริงๆถ้าจะไม่มีนะที่เป็นภัตตาคาร
อาจารย์ประเมินมูลค่าหุ้นถ้านักลงทุนจะประเมินมูลค่าหุ้น
นะ
ของ ZEN นี่ควรจะดูจากอะไรบ้างคะอาจารย์
อ่า ผม ผมยังคิดว่าสูงไปนิดนึงนะสำหรับผมนะ พี อีที่สามสิบเท่า
ค่ะ
up เนี่ยมันยังมันค่อนข้างสูง
อาจารย์ดูที่ พี อี เป็นหลัก
ก็ส่วนหนึ่งอะแต่ว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่าผมยังไม่เห็นไงว่ามี Product Champion ที่แบบว่าเห็นชัดเจนว่ากำลังโตกำลังอะไรแล้วก็ เริ่มเข้ามามีบทบาทนำหรืออะไรต่างๆมันเล็กไป
คือตำมั่วอาจารย์มองว่าก็เห็นแต่ว่ามันเล็กไป
อ่ามันเป็นอะไรที่
ยังประเมินไม่ได้
ธุรกิจพวกนี้เป็นธุรกิจ
อือฮึ
ที่ โอกาส success ในระยะยาวก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันมันทำยากด้วยแล้วก็เป็นเป็นแฟรนไชส์ด้วยเนี่ยผมว่ามันถึงวันหนึ่งพอขยายเยอะๆ
ค่ะ
คนเริ่มรู้สึกว่าคุณภาพอาจจะตกเพราะว่าอย่างงู้กินแล้วไม่อะไรมันจะมีนะตอนนี้ต้องต้องดูกันต่อแต่ยังไม่ได้ให้คุณค่าขนาดนั้นยกเว้นว่าคุณทำได้ดีจริงๆจนกระทั่งมันมันกระจายไปเยอะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ นั้น ZEN นี่น่าจะเป็นหุ้นประเภทไหนดีฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ไหม
ZEN เนี่ยเซ็นคอร์ปอเรชั่นเนี่ย
ก็เป็น question mark แหละ ผมว่าคือ
<laughs> เป็นหุ้น question mark
คือคือคือคุณจะคุณจะเล่นคุณต้องดูแบบและคุณต้องมั่นใจว่าผู้บริหารเขาจะสามารถ deliver ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่โตอย่างเดียวโตด้วยด้วยยอดขายที่ผมไม่ไม่นับเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ อาจารย์ให้ให้มูลค่าคุณบุญยงไหมคะ
ต้องต้องโตด้วยกำไร
คุณบุญยงตันสกุลเนี่ย
ก็ต้องดูไว้เพราะว่าแก
<laughs> มาจากซิงเกอร์
แกอาจจะเก่งจากจาก industry หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จะมาพิสูจน์ทางด้านอาหารซึ่งผมว่ามันก็ต้อง require skill ที่แตกต่าง
อ่าใช่ ต้อง challenge พอสมควร
ก็ต้องดูไปนะเพราะเขาอาจจะเก่งว่าเขา คือสามารถ apply ได้
ค่ะอือฮึ
เขาเข้าใจว่าจะต้องทำยังไง
อือฮึ
นะถึงจะ success ในธุรกิจนี้
ค่ะ เอาละค่ะก็ไม่ได้ข้อสรุปนะคะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าหุ้น ZEN เป็นหุ้น question mark เอาไว้นะคะว่าต้องรอรอดูสำหรับ product champion ก็คือตัว ZEN เองตอนนี้อาจารย์มองว่า positioning อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่มั่วที่เป็นแฟรนไชส์ก็อาจจะยังไม่ใหญ่พอถึงแม้ว่าจะมีการเติบโตต่อเนื่องสิ่งที่คุณวิสิทธิ์ให้เอาไว้ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยภาพรวมค่อนข้างจะหนุนสำหรับ ZEN พอสมควรก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารที่เป็นสำเร็จรูปแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปตามประชากรที่เขาเปลี่ยนรสนิยมไปนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับดรนิเวศ เหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าของเรานะคะแล้วก็ดรวิสิทธิ์องค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพขอบพระคุณมากนะคะทั้งสองท่าน
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันก็ขอลาไปด้วยนะคะเราพบกันวันพุธหน้านะคะที่นี่ค่ะ ที เอ็น เอ็น สิบหก วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ผลิตแร่หินปูนเคมีรายใหญ่
สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวกำไรขั้นต้นเรียกว่ากำไรขั้นต้นสม่ำเสมอนะครับสิ่งที่ดูต่อนะครับคือเรื่องค่าใช้จ่ายในการลงทุนอาจจะมีไม่มากนะครับ
เป็นร้านเป็นหนึ่งแล้วก็มีสาขาอยู่ในที่ที่แบบค่อนข้างจะคนเยอะเช่น ห้างใหญ่ๆ